โรงเรียนทรงสรรพวิทย์จัดงานประจำปี Songvithaya Group Disney All Stars Fan Meet ของแผนก IEP โรงเรียนทรงสรรพวิทย์ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ที่อาคารแปดเหลี่ยมเทศบาลเมืองปากน้ำ ตำบลบางเมือง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนทรงสรรพวิทย์ นำโดยนายโสพลโพทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนทรงสรรพวิทย์ พร้อมด้วยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียน จัดงานประจำปี Songvithaya Group Disney All Stars Fan Meet ของแผนก IEP โรงเรียนทรงสรรพวิทย์ เป็นกิจกรรมบูรณาการการจัดงานปีใหม่ การจัดงานคริสต์มาส และการจัดงานประจำปีของโรงเรียนทรงสรรพวิทย์ โดยใช้ชื่อว่า Songvithaya Group Disney All Stars Fan Meet ภายในงานนะคะมีการแต่งกายในสไตล์ดิสนีย์แลนด์ มีซุ้มกิจกรรมนันทนาการเกมต่างๆ ให้ผู้ปกครองและนักเรียนได้ร่วมสนุกกันค่ะ อาทิเช่น เกมตักไข่ เกมชูตบาส เกมบิงโก เกมโยนตุ๊กตาตอบปัญหา เกมโยนห่วง การเพ้นหน้า นอกจากนี้นะคะยังมีซุ้มอาหาร ขนม น้ำดื่มอีกมากมายภายในงาน มีการแสดงของนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อดูความก้าวหน้าการพัฒนาของนักเรียน ทั้งในเรื่องของการแสดงและการดีใจที่ได้แสดงออกเป็นภาษาอังกฤษ โดยได้รับความร่วมมือกันระหว่างคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนค่ะ
ก็ขอบคุณทางโรงเรียนนะคะ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆ ให้กับเด็กๆในวันนี้นะคะ ก็คือทำให้เด็กๆได้มีแสดงความสามารถนะคะ ในการได้มีกิจกรรมให้เด็กๆได้เต้นได้แสดงความสามารถส่วนตัวออกมานะคะ ก็คือทำให้เด็กๆกล้าแสดงออกอะค่ะ ชอบอยากให้มีจัดกิจกรรมแบบนี้อีกค่ะ
ชอบค่ะ
อยากให้มีอีกไหมคะ
อยากให้มีอีกค่ะ
ชอบกิจกรรมนี้ไหมคะ
ชอบครับ
อยากให้มีอีกไหมลูก
อยากให้มีอีกครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนทรงสรรพวิทย์ได้จัดกิจกรรมบูรณาการระหว่าง การจัดงานปีใหม่ การจัดงานคริสต์มาส แล้วก็การจัดงานประจำปีของโรงเรียน ในปีนี้ของเราใช้ชื่อว่า Disney All Star Fan Meet ซึ่ง เป็นสไตล์ของการ์ตูนนะครับ ซึ่งเด็กๆนักเรียนรู้จัก การ์ตูนดิสนีย์นะครับ แล้วก็ จัดงานในสไตล์ของสนุกสนาน จุดประสงค์ก็เพื่อ ให้ผู้ปกครอง โรงเรียนได้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และก็สร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัว ผู้ปกครองนักเรียน ร่วมมือกันนะครับที่จะจัด กิจกรรม มีการแต่งกายที่หลากหลาย แล้วก็มีการแสดงของนักเรียนทุกชั้น ตั้งแต่อนุบาลถึงชั้นป.6 ในปีนี้สถานที่ของโรงเรียนของเราคับแคบนะครับ เราไปใช้สถานที่ของเทศบาลเมืองปากน้ำ ก็ต้องขอขอบคุณทางคณะเทศบาลนะครับ ที่เอื้ออำนวยสถานที่ วันนี้ผู้ปกครองมาเยอะมากเลยครับ ก็ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับโรงเรียน แล้วก็บุคลากรผู้บริหารของโรงเรียนทุกคนนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ